อีหล่ามาแต่ใด
แม่คันหัว
เอามา มาเบิ่ง มันมีเหาเต้
จ้ะ ถอนหัวงอกให้แน่
ป๊าด หัวงอกนั่นนี่มาเนี่ย ลกหัวใครเนี่ย มาเนี่ย ลกหัวใครเนี่ย
แม่
ว้า
อันรู้สึก อันเดี๋ยว
เฮ้ย บ่นั่นน่ะ งอกหลายเนี่ย มา
บ่แม่ เหยียบขี้ไก่โปมาติ เดี๋ยว
ว้า สิลกหัวงอกให้เนี่ย
อันแม่ เดี๋ยวเหยียบขี้ไก่โปมาติแม่
เอิ้ง สิลกหัวงอกให้
บ่แม่นล่ะ เหยียบขี้ไก่โปมาติซั่นเด้
เอ้ย
จังว่าหาก่อนแม่
เอ้ย
มัน
คือบ่ได้เหยียบไว้ล่ะลูก
เซา เซาแล้วแม่ เซาเหยียบขี้ไก่โปมา
เนี่ย บ่ได้เหยียบ บ่ได้เหยียบ
เออ เอามาซั่นน่ะ
ฮะ
แม่ เดี๋ยว รู้สึกแม่นคือกลิ่นคือเก่าน่ะ
ฮะ
กลิ่นคือเก่า
เอ้า ก็บ่ได้เหยียบหยังมาแล้วล่ะ
เดี๋ยว
หาเบิ่งเกิบลูกมีบ่
เดี๋ยว
แม่บ่ได้มีเกิบ
เอาอันนี้แม่ เอา
หาลกให้
อันแม่
ฮะ
คือกลิ่นเก่าอีกแล้ว
ว้าย กลิ่นใดมาใส่อีกแต่บ้านนี่ มันสิแล้วจักเทื่อติงอกเนี่ย
เดี๋ยวแม่ กลิ่นเก่าแม่ คิดว่ากลิ่นเก่า
กลิ่นใส่ละมัน
โอ้ย มันกลิ่นนี่ตัวน้อย
โอ้ย ตาย ตาย
โอ้ย
ตาย